ครับผม ต่อคลิปนี้นะครับ เราเดินมาทางโซนพวก เครื่องจักรหนักอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะมีพวกรอกนะครับรอก10 ตันนะครับ นี่ถ้าใครสนใจก็ ทักทายมาได้นะครับ นี่10 ตันของอย่างสวยนะครับ นี้ ราคาน่าจะ โอ้ แรงอยู่นะครับ ราคาน่าจะแรงอยู่ แต่ว่าสภาพดีครับ เป็นอ๋อไม่มีแจ้งนะครับ ว่าเป็นไฟเท่าไหร่น่าจะเป็นไฟ200ครับ ไฟ200ไฟญี่ปุ่นนะครับ ก็ส่งมาที่เราได้ครับ มาแปลงที่เราได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือหนึ่งน่าจะสูงอยู่ แต่ตัวนี้คือ ก็ โอเคครับ ตัวนี้รอก สภาพโอเคเลยครับ ใครสนใจก็ ลองเข้ามาดูครับ ลองเข้ามาดู ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ เยอะเยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ